เราจะมาแนะนำวิธีการตั้งใบของกบไสไม้นะครับ อันดับแรก เราคลายน็อต
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
สามตัวนี้นะครับ คลายออกเลยคลายพอหลวมๆ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
แล้วมันจะมีตัวนี้นะครับตัวตั้งใบ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
ก็วางข้ามไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ดูว่าใบติดหรือเปล่า
โถจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์อยู่
ถึงไหม
วันนี้ไม่ได้เสพอย่ามากวนได้ไหมจ่า
ถ้ามันกระโดดแล้วก็เคาะใบลงไป
เพราะคนอื่นมีตั้งเยอะแยะ และนี่มันห้องผมอย่ามากวนได้ไหมจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์ครับ
อันนี้ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการล็อกใบ
ไม่ได้เดือดร้อนใครอย่ามาจับได้ไหมจ่าเพราะอุปกรณ์มันต้องมีกลไกอุปกรณ์จะพาเราไปผจญภัย แต่ว่าผมไม่ได้จงใจแต่อุปกรณ์ของผมนั้นมันต้องลนไฟ ไม่ได้ขับรถไปชนใครค่าห้องก็ส่งเอแต่ผมละส่งไทย แต่ว่าจ่าคงไม่เข้าใจ
ล็อกให้แน่นนะครับ
ถ้าอุปกรณ์น่ะมันไม่ง่ายถ้าจ่าไม่อยากให้ทำผมไม่ทำก็ได้
โอเค เรียบร้อยแล้วครับกับการตั้งใบของ
อยู่คนเดียวจะไม่น่าจักไม่มี
กบไสไม้